สวัสดีครับ จากช่อง Audioabout นะครับ ผมดำเนินการโดยบริษัท Able Better จำกัด จำหน่ายระบบเสียงระบบภาพกล้องวงจรปิด สำหรับคลิปนี้ก็จะยังอยู่ที่สินค้ายี่ห้อ Behringer ครับ ส่วนสินค้าจะเป็นอะไรรุ่นอะไรตามไปดูกันเลยครับ เอ่อเป็นมิกเซอร์ครับ ตัวที่จะทำคลิปวันนี้ก็จะเป็นรุ่นนี้ซ้ายมือครับ เป็น XENYX Q หนึ่งสองศูนย์สอง ยู เอส บี ส่วนข้างขวาก็เป็นเป็นรุ่น XENYX คิว เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์สอง ยู เอส บี ตัวนี้ผมได้ทำคลิปออกไปแล้วครับ หน้าตานี่เหมือนกันเดะเลยนี่เห็นไหม Q หนึ่งสองศูนย์สอง ยู เอส บี อันนี้ Q เติม X เข้าไป หนึ่งสองศูนย์สอง ยู เอส บี ราคาก็จะแตกต่างกันอยู่ที่ สามร้อย บาทแค่นั้นเอง ตัวนี้ ห้าพันห้าร้อย บาท ตัวนี้ ห้าพันสองร้อย บาท ก็ลองเลือกดูว่าลูกค้าถ้าตัดสินใจซื้อจะซื้อตัวไหน ก็เดี๋ยวไปดูกันก่อนกันละกันว่า สองรุ่นนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร อันดับแรกก็จะเป็นตัวช่องไมโครโฟน หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ อันที่สองเป็นช่องไลน์ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีเหมือนกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ มีเหมือนกัน อันนี้ gain ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีเหมือนกันอีก อ้าว แล้วยังไงเนี่ย ก็มา อี คิว มาปุ่มต่อมาก็จะเป็นเอ่อ คอมเพรสเซอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีเหมือนกัน มีเหมือนกัน ต่อมาก็จะเป็น อี คิว High Mid Low มีเหมือนกันไหม เอ้า ก็มีเหมือนกันอีก มาปุ่มสีแดง Effect มีเหมือนกันไหม มีทั้งหมด ห้า ปุ่ม มีเหมือนกัน ตัวนี้อีกสองปุ่ม มีเหมือนกัน เอาตรงนี้จะเป็นตัวแผ่นซ้ายขวา มีเหมือนกัน ปุ่มเลเวลมีเหมือนกันไหม มีเหมือนกัน เอาข้างบน Effect Send มีไหม มีเหมือนกัน Phone มีเหมือนกันไหม มีเอ่อ สเตอริโอ สี่ชุด สี่ชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ้า ก็มีเหมือนกันอีก Output อันนี้ Control Room นะครับ Control Room เอ่อเอาไว้ใช้กับตัวพวกมอนิเตอร์ครับ มี มีเหมือนกันไหม มี Main Out มีเหมือนกันไหม มี ตัว อาร์ ซี เอ สองชุด มีเหมือนกันไหม มี มาถึงตรงนี้ ยู เอส บี เหมือนกันไหม มีอีก ทีนี้คือความแตกต่างละ ตัวนี้คือ Effect ครับ ฝั่งนี้ไม่มี ฝั่งนี้ไม่มี มี Effect นี่มี Effect ปุ่มอื่นๆก็เหมือนกันหมดยกเว้นเอฟเฟกต์อย่างเดียว นี่แหละคือความแตกต่าง ถามว่า สามร้อย บาทนี่ซื้อเอฟเฟกต์ได้ไหมซื้อไม่ได้ครับ <laughs> ซื้อเอฟเฟกต์ไม่ได้ แต่ว่าเอฟเฟกต์ตรงนี้ มันก็จะเป็นเอฟเฟกต์ในที่ซึ่งเขา fix มาแล้วว่ามีเท่าไหร่เท่าไหร่ ก็เราก็ใช้ตามนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบ เราก็ซื้อเอฟเฟกต์นอกมาใช้ได้ โดยใช้ตรงนี้ ตรงนี้ ทำทุกอย่างแล้วก็ send ออกไป เสร็จแล้วก็กลับเข้ามาอีกทีก็กลับมาช่องนี้ก็ได้ ช่องนี้ ตัวนี้มี เอฟเฟกต์ก็มีเยอะแยะอยู่นะ ถ้าเกิดว่าเป็นงานใช้งานแบบ ไม่ใช่งานดนตรีงานทั่วไปเนี่ยถือว่าน่าจะเพียงพอ สามร้อย บาท ซื้อไม่ได้ครับเอฟเฟกต์ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ในลักษณะของ เอ่อ พวกงานบันทึกอะงานบันทึก งานบันทึกงานพวกพอดแคสต์ ซึ่งอาจจะต้องใช้เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์นอก ซึ่งมี ให้เราเลือกตามที่เราต้องการได้ ก็ซื้อเพิ่มเติมเอฟเฟกต์นอก ก็ตัดค่าใช้จ่ายออกไป สามร้อย บาท มาถึงตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้เป็นช่อง ยู เอส บี สำหรับต่อใช้ร่วมงานกับคอมพิวเตอร์ครับ ก็บันทึก ทำงานบนคอมพิวเตอร์ ร่วมกับคอมตัวตัวมิกเซอร์ เราปรับแต่งอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็ ทำการ จากการบันทึก บันทึกไปที่คอมพิวเตอร์ ก็ต้องใช้ช่องนี้ ยู เอส บี ตรงนี้ก็จะเป็นมุมมองซ้ายมุมมองขวา ก็ ให้ดูว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวามันเขามีอะไรเพิ่มเติมไหมก็ไม่มีอะไร แต่ว่าก็เป็นมุมมองให้ดู อีกแบบหนึ่งก็ดูสวยงามดี มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบการนำไปใช้งานครับ อันนี้ก็เป็นไมโครโฟน dynamic อันนี้ก็จะเป็นกีตาร์เขานี่เขาลาย ผ่าน ดี ไอ Box กีตาร์เบส อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ครับเอฟเฟกต์เห็นไหมเข้านี่ เอฟเฟกต์ send แล้วก็ กลับปรุงปรุงแต่งเรียบร้อยก็กลับเข้ามาใช้งานต่อไป ตัวนี้ก็จะเป็น Recorder ก็เข้าช่อง อาร์ ซี เอ อันนี้ เอ็ม พี สาม ก็ปล่อยสัญญาณเสียงเข้าไป อันนี้ก็จะเป็น Monitor ก็ออก Control Room ฮะ Monitor สำหรับเราจะเป็นหน้าเวที ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็น ตัว ลำโพงที่มีแอมป์อยู่ในตัว Active Speaker ส่วนตัวนี้ไม่ใช่ แต่ว่าตัวนี้ถ้าจะใช้ก็ใช้ได้นะครับ ก็มีช่อง เนี่ยช่อง สเตอริโอเยอะแยะเลยให้ใช้งาน อันนี้เป็นเป็น drum machine กับพวก เครื่องดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ ทีนี้ก็มาดูตัวข้อมูลที่เป็น คุณสมบัติของของรุ่นนี้กัน ก็เขาแจ้งไว้ดังนี้ครับ XENYX หนึ่ง XENYX หนึ่งสองศูนย์สอง ยู เอส บี เป็นมิกเซอร์ระดับพรีเมียม สิบสอง Input สอง bus พร้อม Preamp และคอมเพรสเซอร์ไมโครโฟน XENYX ตัวนี้เป็นเป็น ไมโครโฟน XENYX ก็คือตัว Preamp Preamp XENYX Equalizer แบบฉบับอังกฤษ และ Interface ยู เอส บี คุณสมบัติเป็นมิกเซอร์อนาล็อกระดับพรีเมียม เสียงรบกวนต่ำให้ Headroom สูง รบกวนต่ำก็รบกวนน้อยๆเพราะว่าต้องเอ่อเขาออกแบบมาให้เป็นสำหรับงานบันทึก เป็นส่วนใหญ่ หรืองานบันทึกหรืองานอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ไมโครโฟนนะ ก็มีเสียงรบกวนน้อย ให้ headroom สูง headroom สูงก็คืออ ตั้งแต่ เขาเผื่อนะเผื่อก็คือเผื่อเวลาเสียงที่เข้ามานี่บางที บันทึกเสียงที่เป็นดนตรี หรือเสียงร้องเสียงอะไรพวกนี้มันจะมีตัวจังหวะที่มันกระชากเสียงกระชาก กระชากขึ้น ตัวนี้ก็เอาอยู่ครับ headroom ก็สูงอยู่ก็ ไม่ไม่คลิปไม่แตก มีช่องไมค์สี่ช่องพร้อม Preamp XENYX และช่องสเตอริโอสี่ช่องให้ใช้งาน ก็ Preamp XENYX นี่ก็เป็น Preamp ที่ นี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย ไปดูรายละเอียดอีกทีว่าเป็น Preamp XENYX ที่มันดียังไง มีคอมเพรสเซอร์ระดับสตูดิโอพร้อมฟังก์ชันปุ่มเดียวคือ One Knob ที่ใช้งานง่ายเพื่อควบคุมเสียงร้องและ ดนตรีระดับมืออาชีพก็คือเอาไว้ควบคุมเวลามันเสียงเสียงเสียงร้องนี่มันก็ที่บางคนเสียง กระชาก บางจังหวะก็ก็รู้กันอยู่แล้วดนตรีเนี่ยเสียงไม่ได้สม่ำเสมออยู่แล้ว เสียงสูงสูงต่ำต่ำกระชาก ขึ้นขึ้นลงลงก็ตัวนี้ เอาไว้ใช้งานครับไว้ใช้งานเวลาที่เสียง โอเวอร์ไป ก็ใช้ตัวนี้ ปุ่มเดียวนี้แหละ เพื่อจะ กดให้อยู่ในช่วง ระดับที่ที่ที่เราต้องการ Interface ยู เอส บี Audio Interface ยู เอส บี Audio Stereo ในตัวมีเป็นเป็น Audio Stereo เป็นเป็นตัวนี้เป็น Interface เป็น สัญญาณเป็นเป็น Stereo เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ได้โดยตรงในซอฟต์แวร์บันทึกเสียงตัดต่อ พร้อมพอดแคสต์ฟรี พร้อม plug-in เครื่องดนตรีเอฟเฟกต์หนึ่งร้อยห้าสิบ รายการ ดาวน์โหลดได้ทาง behringer ดอท คอม แล้วเขามีให้ฟรีครับ ก็มี ซอฟต์แวร์หลักแล้วก็ซอฟต์แวร์ที่เป็น plug-in ก็มีให้เยอะแยะเลยเข้าไปดาวน์โหลดได้ มี Equalizer สาม band High Mid Low แบบ British ก็คือแบบอังกฤษ สไตล์ Neo Classic ให้เสียงที่อบอุ่นและไพเราะ มีช่อง Effect Send แบบ Fader หนึ่งช่อง ต่อต่อช่อง สำหรับ ต่อช่องสัญญาณสำหรับอุปกรณ์เอฟเฟกต์ภายนอกก็คือ F ไอตัวตัวช่อง ที่เป็นที่เป็น ช่อง phone นะฮะช่อง phone ที่เป็นแท่งเดียวที่เป็น effect send และตัวนั้นแหละคือหมายถึงตัวนี้ ใช้แรงจ่ายไฟจากอะแดปเตอร์กับสิ้นเปลืองพลังงาน ยี่สิบ วัตต์เอง น้อยมากเลย ขนาดความกว้างก็ สองร้อยห้าสิบ ลึก สองร้อยสี่สิบแปด สูง ห้าสิบ มิลลิเมตร ก็กว้างก็ ยี่สิบห้า เซน ยี่สิบห้า เซนก็ไม่ถึงฟุตฮะ ตัวนี้ลึกก็ ยี่สิบสี่จุดแปด ก็ลึกก็ไม่ถึงฟุตด้วย ยี่สิบสี่ เซน ยี่สิบสี่ ตีสี่ ยี่สิบห้าก็แล้วกันพอขนาดนี้ แล้วก็สูงก็ ห้า เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งจุดห้า กิโล ราคาปกติ ห้าพันสองร้อย บาท ราคาพิเศษ สี่พันเก้าร้อยสี่สิบ บาท รวมภาษีรวมค่าจัดส่ง รับประกันคุณภาพ หนึ่ง ปี ทีนี้มาดูตัว Preamp XENYX มันดียังไง ก็ Preamp ไมโครโฟน คุณภาพเสียงเหนือชั้น XENYX ก็เป็น ได้ชื่อจากใช้ได้ชื่อมาจาก Preamp ไมโครโฟน XENYX ก็คือรุ่นนี้ได้ ได้ชื่อมาจาก Preamp XENYX ในตำนาน ที่มี Headroom สูง ซึ่งได้รับการยกย่องจากวิศวกรเสียงทั่วโลก Preamp ไมโครโฟนที่ล้ำสมัยเหล่านี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการวิวัฒนาการ ของเทคโนโลยีเสียง และสามารถรักษา มาตรฐานไว้ได้อย่างเหนียวแน่น Preamp XENYX ได้ช่วง dynamic ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เดซิเบล พร้อม bandwidth ที่ครอบคลุมตั้งแต่ สิบ เฮิรตซ์จนไปจนถึง สูงกว่า สองร้อย กิโลเฮิรตซ์ โอ้ สูงมากเลย bandwidth มาก bandwidth ก็คือเหมือนกับความกว้างของถนนนั่นแหละ ความช่วงความกว้างของของความถี่ฮะความถี่ สิบ เฮิรตซ์ก็ แทบว่าจะ ปกติเสียงเนี่ยมัน ยี่สิบ เฮิรตซ์ ยี่สิบ เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์แต่เนี่ยต่ำกว่า ต่ำกว่า ยี่สิบ เป็น สิบ แล้วก็สูงกว่า ยี่สิบ เป็นเป็น สองร้อยด้วยนะ ส่วนตัว Dynamic นี่ก็คือช่วงความถี่และช่วงเสียงที่เบาที่สุดจนถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เดซิเบล ฮะ เขาอยู่ช่วงนี้เขาช่วง Dynamic Dynamic ก็คือการการขึ้นขึ้นลงลงการที่ว่า เสียงเสียงซึ่ง เสียงขึ้นขึ้นลงลงก็คือ เวลาเรา เราเราบันทึกเสียงหรือเราพูดเราแล้วใช้ไมโครโฟนเนี่ย ระดับเสียงที่เบาที่สุด แล้วก็ระดับเสียงที่สูงที่สุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เดซิเบลเนี่ย ก็ยังชัดเจนนะยังชัดเจนไม่มี การขาดตกบกพร่อง เขาเขามั่นใจเห็นไหมเขามั่นใจว่า XENYX เนี่ยให้ช่วง dynamic ขนาดนี้เลย เอ่อก็ด้วย Preamp ไมโครโฟนคุณภาพเยี่ยมเหล่านี้ XENYX คิว หนึ่งสองศูนย์สอง ยู เอส บี จึงมอบสิทธิประสิทธิภาพที่ใสและใสดุจคริสตัลคุณอาจจะคิดว่ามีคนอัปเกรดไมโครโฟนของคุณไปโดยที่คุณไม่ทันสังเกตหรือเปล่า โอ้ขนาดนั้นเชียว ลองดูนะครับ เขาคุยมาถึงขนาดนี้แล้ว XENYX อย่าลืม XENYX นะครับ Behringer ทุกทุกระยะทุกทุกรุ่นนะฮะจะมี XENYX ที่เป็น Preamp อยู่อย่างของตัว Yamaha เองเขาก็มี D-Pre ฮะ D-Pre เขาก็มีเป็นที่ Yamaha เขาคิดค้นขึ้นมา Preamp D-Pre บริษัท Able Better จำกัดผู้จัดจำหน่ายสินค้าตัวนี้มีเว็บไซต์ชื่อ audioabout ดอท คอม ฮะแล้วก็มีโซเชียลมีเดียตามนี้ Facebook Audioabout ก็คือเป็น ไลน์ แอด My Shop ก็เป็นร้านค้าที่ช่องไลน์มีมีสินค้า ตัวนี้ก็น่าจะมีอยู่ครับ ก็เข้าไปดูได้ เข้าไปคลิกดูอ่านรายละเอียดดูว่ามีอะไรตกหล่นไหม เพราะว่าตรงนั้นนี่ผมก็ส่วนมากเขาจะผมจะเอาอัพจากตัว spec spec sheet เลย spec sheet หรือจะดู spec sheet โดยตรงก็ดูจากตรงนี้ได้ครับ เว็บไซต์เข้าไปดูได้ บริษัทอยู่ที่บ้านฟ้านันทวันถนนหทัยราษฎร์มีนบุรีกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ไลน์ก็จะเป็นตามนี้ครับ หรือตรงนี้ดีกว่าง่ายกว่า ก็ add เข้ามาแล้วก็ส่ง requirement เข้ามาว่าให้เราทำอะไรให้บ้าง ขอข้อมูลเพิ่มเติม ขอราคาพิเศษกว่านี้ได้ไหมแต่จริงๆแล้วเอ่อถามว่าราคาที่ให้ไปก็พิเศษในระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้ามีอย่างเช่นมีอุปกรณ์อื่นด้วย ก็เราก็พิจารณาเพิ่มเติมให้เอ่อเราก็เอ่อเอ่ออยากจะสมนาคุณลูกค้าที่ได้มาดูได้มาชมตัวคลิปวิดีโอของทางเราท้ายนี้ก็ถ้าเกิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนั่นก็ฝากกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยขอบพระคุณมากครับผม